Flugabwehrmannschaften in voller Alarmbereitschaft. Gegnerischer Kreuzer zerstört. Gegnerischer Flugzeugträger zerstört.
A few moments later.
เฮ้ยเขาติล่ายังไงเนี่ย โอ้เหลือ 4,000 แม่งด่ากูอะ มี พูม
เจอเพื่อน้เต้
เฮ ย ไม่ใช่ลำนี้ไอ้เหี้ย
เลือดเท่าไหร่ยามาเลือด
ต่อหน้าต่อตาเต็มไหม <chuckles>
78,000
โอ้
เต็ม
โอ้
มีส่งคน
เปรี๊ยะ
สองตัวเลยเหี้ย
พาเพื่อนมาด้วยวะ
เต็มเต็มเปรี๊ยะเลยอะเต็มเปรี๊ยะเลยอะไอ้เหี้ย
โอ้โหยังไม่อุบาทจัด เหี้ยเอ้ย
พอแล้วโต ฟาร์ม damage ยาวๆไปเฮ้ยนี่ไงเข้า
เข้าคู่
กลางเลยเข้ากลาง
เข้าตรงกลาง
เอาไปปาดคนเลยโถ
เข้ากลางแล้วก็ ปาดตอคนคนละฝั่งเลย
ผ่าต่อ
น่าสนุกดี
ให้ซันมาตินมาช่วย
ตามมาตินมาช่วยอยู่ ติดกลับแบบ อันแน
มันเห็นยัง่
ว้า ติดกลับได้โว้ย
โอ้โฮ สีฟ้า
อืม อีกข้างต่อยข้าง
ข้างข้างเร็วเร็วหมุนเร็วหมุนเร็วต่อ
เออ
ตูมตูมโอ้โฮ
อู้
ถ้าปักกี้มันเลี้ยวออกแล้วออกขวาออกขวาเร็ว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 จังหวะนี้นะจังหวะนี้นะจังหวะทอง
ไปเข้าไป
จังหวะทองของเรา อย่า
โอ้โหไฟติดสองจุด
ยู7บอกขอบคุณนะครับที่หยิบมาให้ผม ผมได้ damage เพราะพวกพี่เลย
เอ๊ะเดี๋ยวโกนิงเก้นมันสโนว์ใช่ไหม
อุ้ย อุ้ยมอสคว้า
เฮ้ยมอสว่ามอสว่ามา
อู้ มอสคว้าโดนกูยิงไอ้เหี้ย ตายปะวะ
ถอยก่อนดีกว่าเรา ตรงนี้ไม่มีใครเลย พี่ยิงช่วยโทรไม่ได้มันติดเกาะ มันโดนตอไหมอะน่าจะโดนหรอกมั้ง สวย
Enemy cruiser sunk.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูลอง
เอ้ยใครโดนตอกูอีกวะ สองลูก
โอ้ยโอ้ ขอตอนหน่อยโท
ต่อกูดาวหมดเลย
ไอ้เหี้ยนี่มัน
โทรอย่าไปให้โทรอย่าไปให้อย่าไปให้
เอาทำไมเป็นคนอย่างงี้
อย่าไปให้อย่าไปให้
ต่อกูดาวหมดเลยพี่อ้าวมีคนตายแล้ว
อะไร
ถ้าให้เดี๋ยวติดเป็นนิสัยก็คือตัว
แย่แย่
เล่นเกมนะครับไม่ใช่เลี้ยงลูก เห็นผมเป็น
แย่ครับแย่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
ใช
ใช่ครับใช
่เอือ่
ใช่
ชิกิชิมาด้านขวา
อืมทางซ้ายทางขวารักกันดีเลย
ดับเบิลสไตล์ พี่ว่าโทน่าจะโดนชิกิบายใส่
ไม่เป็นไร ชิว
ไม่จริง
ดีครับ
5.7 5.2
ใช่
พี่เฟิร์สว่าไง
อืม ว่าไง
ระนาบต่อ
มันต้อง
ว่าไงก็ว่างั้นแหละ
โดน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 
จริงจริงจริงพี่
โดนกินุวะ
ว่าไง ก็ว่างั้น
น่าจะหายเลยมั้ง
ใช่น่าจะหา ใช่
สวย
<laughs>
Auf der Heide blüht ein kleines Blümelein und das heißt Erika. Heiß von 100.000 kleinen Bienelein wird umschwärmt Erika, denn ihr Herz ist voller Süßigkeit. Zarter Duft entströmt dem Blütenkleid.